ล้อคาร์บอน Quai หลังจากที่ได้ลองมาระยะเวลาหนึ่ง มาชมกันครับว่าในทัศนะของผมเนี่ย จะเป็นไง สวัสดีครับ ผมกร bikeday นะครับ อันนี้เรามาเจอกันจากที่เคยทำ preview ไว้สำหรับล้อคาร์บอน ของโรงงานไต้หวันยี่ห้อ Quai นะครับ คราวก่อน preview ก็เรื่องสเปค เรื่องการดีไซน์เรื่องอะไรพวกเนี้ยทีนี้ ผมได้เอามาลองขี่ระยะหนึ่งเลย มันกว่ารีวิวนี้จะออกมันจะจะห่างจากตัวแรก หลายเดือนเลยครับห้าหกเดือนเลยเพราะว่า ได้ขี่น้อยช่วงโควิดบ้างช่วงงานแข่งงานขี่เขางดบ้างอะไรเงี้ยก็เลย ได้เอาไปขี่น้อยก็เลยสะสมมาเรื่อยๆจนจนขี่จนรู้สึกว่า ได้ลองทั้งทาง ดินทางดำ ในเมืองอะไรเงี้ยจนจนหายคาใจว่าอะไรที่ผมสงสัยเนี่ย ก็ได้คำตอบหมดแล้วในจุดที่ผมสงสัยก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวเต็มๆที่เอาไปใช้มาระยะนานๆเลย เล่นเล่น เล่นแบบว่ายืมซะจนเกรงใจตัวแทนเลยครับแต่ว่าคนนี้เป็นโชคดีที่เป็นช่วงโควิดด้วยแล้วล้อนี่ล้อนี่เป็นล้อแบบ ไม่ใช่ล้อใหม่เป็นล้อที่เคยใช้งานมาแล้ว ตัวแทนก็เอามาให้ลองก็เขายังไม่ใช้ก็เลยเออให้ใส่ขี่ไปก่อน พอดีว่าล้อนี่เป็นล้อ ล้อให้ลองขี่อยู่แล้ว เป็นล้อที่เคยใช้งานมาแล้ว ไม่ได้มีผลกับ ล้อที่ขายอะก็เลย ได้ขี่นานหน่อยเพราะแต่ถ้ามีคิวอื่นที่มารอก็คงเดี๋ยวคงเอาคืนนะครับ แต่ว่าอันนี้ถึงจุดหนึ่งแล้วผมลองถึงจุดที่ผมพอใจแล้ว
นี่อากาศดีไม่ร้อนครับ เดี๋ยวได้โอกาสมา test ล้อหน่อย อันนี้ session session แรก ผมก็จะ test วิ่งทางดำก่อนก็จะมาวิ่งในเมืองเนี่ยครับวิ่งใช้งานทั่วไป ก็จะ ขี่ไปร้านเพื่อนขี่ไปใช้งานทั่วไปสักยี่สิบโลในเมืองเนี่ยครับก็เดี๋ยวจะ test รวมๆ เดี๋ยวพอ test ครบทุก session แล้วจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนะครับ
มาชมกันดีกว่าว่า ล้อ Quai เนี่ย ผมใช้งานมาระยะยาวๆเนี่ยมันมันเป็นยังไง เนี่ยเรื่องของการดีไซน์นะ ดีไซน์ก็ดีไซน์น้ำหนักสเปค ผมทำ preview ไว้ ค่อนข้างละเอียดนะผมว่าลองไปเดี๋ยวขึ้น ทางขวามือท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ไปดูคลิปนั้นดีกว่าน่าจะละเอียดกว่าอันนี้ผมจำตัวเลขไม่ได้แล้วเพราะเพราะนานมากแล้วน้ำหนักอะไรเงี้ยดีไซน์ยังไงได้รางวัลอะไรประมาณนี้ทีนี้มาดูเรื่องเรื่องการขับขี่ครับผมการขับขี่เนี่ย บอกเลยว่า คำจำกัดความง่ายๆผมให้คือ ตอบสนองดี เบาแข็งแรง ความ การตอบสนองดีของผมหมายถึงว่าเวลาผมขี่เนี่ยผมขออนุญาตเทียบกับล้ออลูนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ขี่ล้อหลายแบบมากเพราะว่าล้อแต่ล้อมันมีราคาสูงเราจะไปลองหาที่ลอง ให้หนำใจมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าผมใช้ล้ออลูผมเทียบกับล้อมาตรฐานเทียบ ดี ที Swiss อี หนึ่งพันเก้า ก็เป็นล้ออลูรุ่นเริ่มต้นที่ชอบติดรถ ติดรถกันมาให้ครับติดรถ Enduro ติดรถคอร์สอะไรเงี้ยตัวล้อคาร์บอนเนี่ยเบากว่าแน่นอนคาร์บอนเบากว่าทั้งสเปคดุมสเปคซี่ลวดที่ดีกว่ามันก็เบากว่าแล้วก็การตอบสนองนะผมกล้าพูดเลยว่า ขี่ทางดำล้อ มันมองได้สองมุมครับก็คือถ้าเป็น ล้ออลูเนี่ยเติมลมทุกอย่างเท่ากันนะมันจะล้ออลูมันจะให้ตัวได้มากกว่าคือมันรู้สึกนุ่มกว่านุ่มกว่าอารมณ์นี้หมายถึงเวลากระแทกเนี่ย มันคงไม่ได้นุ่มเหมือนมีโช้คอะแต่ว่ามันก็นุ่มกว่าในอารมณ์ที่แบบว่า เวลาเราลงฟุตบาทขึ้นฟุตบาทมันรู้สึกว่า แรงสะท้านถึงตัวเราน้อยกว่า สำหรับล้ออลูนะคือมันยืดหยุ่นได้มากกว่าแต่พอเป็นล้อตัวนี้ โอเคมันกระด้างกว่าในในการที่เราเติมลมเท่ากัน กระด้างกว่า รู้สึกได้แต่สิ่งที่ต่างก็คือกดลูกบันไดมาเลยอลูมันกดลูกบันไดมันจะเหมือนมีจังหวะ ตอบสนองเรารอนิดนึงแต่ว่าไม่ถึงกับมากนะแต่ว่าเรารู้สึกได้ครับว่ามันต่างระหว่าง ล้ออลูล้อคาร์บอนตัวนี้ตอนนี้คือแตะบันได ล้อหมุนเลยตึงเลย มันก็พอลงดินก็ชัดเจนครับลงดินชัดเจนคือ แตะบันไดล้อหมุนกดบันไดล้อตอบสนองดีมากขึ้น ขึ้นเขาขึ้นเลย กดแล้วมาเลยแต่แน่นอนตรงจังหวะลูดๆเลยมันก็ รู้สึกได้ว่ามันกระด้างขึ้นในการเติมลมเท่ากันนะแต่ว่าเอาเอาจริงแล้ว ไม่ได้ต่างขนาดที่ฟ้ากับเหวนะ แลกกับความที่มันเบากว่าแล้วก็คำว่ากระด้างผมเนี่ย มันคงไม่ถึงกับว่าโอ้โหลูดหินแล้วอันนึงนุ่มแบบไม่สะท้านเลยมันสะท้านสะท้านทั้งคู่เพราะเป็น hardtail ผมที่ผม test กับล้อ hardtail ว่าผมต้องการทราบ feeling มันจริงๆ จากตัวล้อผ่านซี่ลวดผ่านผ่านหางหลังเลยถึงแม้ถึงแม้เฟรมผมเป็นเฟรม chromoly ครับก็จะเขาว่ากันว่าจะนุ่มกว่าเฟรมอลูแต่ว่าเอาจริงตัวนี้เป็นเฟรม chromoly ที่เป็นเกรด เกรด Enduro All Mountain มันเป็นเกรดรถ trail ครับมันก็เลยจะหางมันจะใหญ่กว่า ตัวเหล็กมันจะหนากว่า เพราะฉะนั้นการสะท้านมันจะไม่นุ่มเหมือนเฟรม chromoly cross country ที่เพื่อนคุ้นเคยกันนะครับ มันสะท้านถึงรู้สึกได้ ก็คือมันต่างกันตรงนี้จนทำให้ ไม่ต้องเทพครับก็รู้สึกได้ว่าการตอบสนองมันการที่การตอบสนองที่มันดีกว่ากดบันไดมาเลย แลกกับความนุ่มนวลที่หายไปเล็กน้อย และ มันก็เกี่ยวเนื่องกัน ตัวล้อตัวนี้ปั่นกินแรงน้อยกว่า ผมก็ ไม่รู้ว่าในในแรงที่ประมาณเท่าเดิมนะ ผมไม่ได้มีวัดวัดอะไร แต่ว่ารู้สึกว่าตัวนี้มันใช้แรงน้อยกว่าในการปั่น ยางเท่ากันเริ่มลมเท่ากันนะยางเดียวกันเลย ไม่รู้ว่าเกิดจากดุมล้อที่ดีกว่า มันลื่นกว่าหรือ หรือขอบล้อที่สูงกว่าเกิดการตัดอากาศ หรือ ขอบล้อคาร์บอน ทรงทรงเหมือนฟันเลื่อยอะทรงเหมือนเป็น เป็นเฟืองครับ แล้วก็มันตัดอากาศแล้วมันเกิดการ ยืดหยุ่นได้น้อยกว่า แล้วมัน stiff กดแรงเลยทำให้แรงทุกอย่างเราส่งไปที่ล้อมากกว่า ก็ตรงหลายๆผลรวมกันนะก็แต่รวมๆก็คือแบบบ้านๆคนธรรมดาเราก็คือว่าปั่นกินแรงน้อยกว่าในทางดินและทางดำ คือปรากฏแล้วมาใช้แรงน้อยกว่าในความเร็วเท่ากันอะไรเนี่ยครับความแข็งแรง ผม test ระดับหนึ่งเพราะว่าเป็นล้อยืมใช่ไหม ไป drop เป็นเมตรเลยคงไม่ใช่ เอาว่าขี่ทาง cross country ขี่ คาวิโต้ คาวิโต้ลายลาย cross country ครับ แล้วก็ลงลาย ลงลาย downhill แบบแบบขี่แบบรถ hardtail ครับ ไม่ได้โหดไม่ได้โดดอะไรมากก็คือ ลงแบบเลียเบรกลงขี่ได้แข็งแรงระดับหนึ่งซี่ยังไม่หย่อนเลยทุกวันนี้ก็คือ เอาไป test มา แต่ก็ก็ไม่ได้ test แบบ ไปหลายรอบอะไรขนาดนั้น ก็คือไปขี่ครั้งสองครั้งก็รู้เลยว่า feeling มันแข็งแรงเพียงพอสำหรับ all mountain รถ trail all mountain พอ แต่ระดับ downhill ไม่ไหวไม่น่าไหว แล้วสำหรับใส่ enduro ได้ไหม ผมว่าใส่ได้ระดับ enduro ขี่เล่นครับ แต่ถ้า enduro racing ตัวแรงๆ แบบ น้องๆเขาขี่แรงๆอ่ะ ผมว่า ไม่น่าไหว ตัวขอบไหว แต่ผมว่าตัวซี่ไม่น่าไหว เพราะให้ซี่ ให้ซี่ซี่แบนมา ผมว่าถ้ากระแทกแรงไม่น่ารอดอันนี้เดานะ แต่ว่ามันก็รอดแล้วผมขี่รอด แต่ว่า ถ้า enduro ท่องเที่ยวแบบที่ผมขี่อะ enduro ท่องเที่ยวขี่ ใส่ full sus trail เน้นเบาเน้น stiff ปั่นแล้วมาเลยก็เหมาะ และอีกอย่างก็คือ ที่ผม test test hardtail นะ แรงทุกอย่างมันจะลงที่ล้อกับซี่ เป็นส่วนใหญ่มันจะไม่มีโช้คมาช่วยมัน ถ้าเพื่อนเอาไปใส่รถ full sus เนี่ย ระดับ enduro ท่องเที่ยวลงมาหรือระดับรถ trail เนี่ย ผมว่า เหลือพอเพราะว่าแรงกระแทกจะไปที่ซี่และล้อน้อยลงอีก เพราะว่าโช้คจะช่วยเข้าอีก คือถ้า test hardtail ผ่านรถอื่นก็ผ่านครับ เพียงแต่ว่าเราคงไม่ drop สองเมตรอะไรเงี้ยก็คงไม่ใช่ ถ้าระดับ การใช้งานจริงระดับ ห้าสิบ เซนผมว่าเหลือๆแต่ระดับเมตรหนึ่งเนี่ย ต้องมีตัวรับ ถ้าลงแบแบเมตรหนึ่งผมไม่แน่ใจครับเพราะว่า ไม่ test จุดนั้นนะมันไม่ใช่ล้อของเรา อีกจุดหนึ่งอ่ะที่ เป็นข้อเสียซึ่งมันไม่ใช่ข้อเสียโดยตรงนะ คือล้อตัวนี้มันเป็นสเปค มีสเปคเป็นสเปคเดียวคือใช้ disc แบบ center lock เพราะฉะนั้นผมมีที่บ้านมีแต่ disc แบบ หกรู ผมจึงต้องใส่อะแดปเตอร์ดังนั้นการใส่อะแดปเตอร์เนี่ย ผมใช้ไป disc แปดนิ้วพอใส่อะแดปเตอร์ปุ๊บ มันก็ไม่เหมือนใส่ ตรงรุ่นของแบบ center lock มันเกิดการ คือ disc อ่ะมันแน่น แต่เวลาเบรกมันเกิดการสั่นทำให้เกิดมีเสียง เพราะว่า ถามว่าเป็นที่ disc ผมหรือเปล่า บอกเลยไม่ใช่เพราะว่า disc ใบเดียวกันครับ ใส่กับล้ออลูมิเนียม อี หนึ่งพันเก้าร้อย ไม่มีเสียงเงียบนะครับ แต่ตัวเนี้ย ล้อหลังไม่มีแต่ล้อหน้าเนี่ย เวลาเบรกดังเลยมันคือรู้สึกได้ว่าใบ disc มันสั่นแล้วมันเกิดเสียงเสียงดังเพราะว่า อาจจะเกิดจากเราใช้อะแดปเตอร์ แล้วมันแค่แปะแล้วมันแค่หนีบไว้ มันไม่เหมือนเป็น disc center lock ของมัน อันนี้คือเป็น ไม่เชิงข้อเสียหรอกไปว่าอุปกรณ์ผมไม่ไม่ตรงรุ่นของมันเองครับ ก็คือ ถ้าซื้อไปใช้ถ้าใส่ disc หกรูเนี่ย ก็อาจจะมีเสียงสำหรับบางคัน ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าใส่ disc ตรงรุ่นแบบ center lock ก็จะก็จะไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ให้รับทราบกันไว้ ก็มีประมาณนี้ครับหลังจากที่ได้ลองทั้งขี่ในกรุงเทพในพื้นทางดำแล้วก็ ขี่เขาอีโต้ ทั้งทาง trail แล้วก็ขึ้นลงทาง downhill แต่ขี่แบบรถ hardtail นะครับ ไม่ได้โหดไม่ได้ดุ ก็เหลือพอยังแข็งแรงอยู่ซี่ยังไม่หย่อน ก็นิยามง่ายๆก็คือสวยเบาไม่กินแรง ก็ประมาณนี้ วันนี้ก็ ประมาณนี้รีวิวจากการใช้งานจริงในระยะเวลาประมาณ ห้าหก เดือนนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ